มาค่ะกล่อมนอนแบบรวดเร็วไปเร็วเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อของคนสมัยก่อนเกี่ยวกับศาลหลักเมืองเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมายังไงเนาะ เรื่องไม่น่าเชื่อ เล่ากันจนเหลือเชื่อ ฝังคนทั้งเป็น อินจันมั่นคง ผู้หญิงสี่หูสี่ตาลงในหลุมหลักเมือง เมื่อสมัยเด็ก ได้ฟังคนรุ่นเก่าเล่าหลายต่อหลายครั้งว่าเมื่อจะสร้างเสาหลักเมืองหรือประตูเมือง เจ้าเมืองก็จะให้เสนากลุ่มหนึ่ง ออกไปเดินตามหมู่บ้านในเวลากลางคืน แล้วร้องตะโกนเรียกอินจันมั่นคง เมื่อมีคนขานรับครบทั้งสี่คนแล้วก็จะนำมาเลี้ยงดูอย่างอิ่มหมีพีมัน จนเมื่อถึงฤกษ์ลงเสาก็จะผลักคนทั้งสี่นี้ลงในหลุม แล้วปล่อยเสาลงมาทับ กลบดินลงหลุม เป็นการฝังอาถรรพ์ให้คนทั้งสี่เป็นผีเฝ้ารักษาเมือง ถ้าข้าศึกเข้ามาก็ให้มาบอกเพื่อเตรียมการรับได้ทัน เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเล่ากันในยุครัตนโกสินทร์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา นายเยเรเมียส ฟานฟรีด ที่คนไทยเรียกกันว่าวันวริศ นายห้างฮอลันดา ซึ่งเข้ามาอยู่กรุงศรีอยุธยานานถึง สิบห้า ปี และเขียนหนังสือเกี่ยวกับเมืองไทยไว้ห้าเล่ม ได้กล่าวถึงการสร้างประตูเมืองของกรุงศรีอยุธยาไว้ว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีครรภ์สองคน ลงใต้เสาแต่ละเสา และจำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์ถึง หกสิบแปด คนสำหรับประตู สิบเจ็ด ประตูนี้ วันวริศยังเล่าอีกว่าไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมราชวังก็ได้ทำพิธีนี้เช่นเดียวกัน เสาแต่ละต้นก็จะต้องโยนหญิงมีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะเป็นผีปีศาจที่ดุร้าย ไม่เพียงแต่คอยปกป้องเสาซึ่งตนถูกโยนลงไปเท่านั้น แต่ยังช่วยให้บ้านเมืองพ้นจากโรคร้ายอีกด้วย ยิ้มไม่ออกเลย น่ากลัวอยู่นะ วันวริศเล่าอีกว่าหญิงมีครรภ์ที่กวาดต้อนมานี้ เกิดมีห้าคนได้คลอดบุตรก่อนถึงฤกษ์ ทำให้เกิดความสังเวชกันขึ้น ออกยาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยหญิงทั้งห้าคนนี้ไป นอกจากเรื่องสยองเรื่องนี้แล้ว นายวันวริศยังเล่าเรื่องน่าตื่นเต้นของเมืองไทยไว้อีก อย่างการประหารชีวิต ออกหลวงมงคลจอมขมังเวทผู้ภักดีต่อพระศรีสินและตกเป็นกบฏซึ่งได้แสดงอภินิหารครั้งล่าสุดที่ลักประหารไว้ว่า เมื่อเขาอยู่ในอาการสงบเพื่อรับดาบที่ฟันลงมา เพชฌฆาตก็ไม่สามารถทำให้เกิดบาดแผลในร่างกายของเขาได้ แม้จะได้ฟันเต็มแรงจนใบดาบชนิดโค้งนั้นคดไปก็ตามทุกครั้งที่เพชฌฆาตฟันก็จะเกิดเสียงดังเหมือนคมดาบกระทบทั่งตีเหล็ก หลังจากนั้นออกหลวงมงคลก็ลุกขึ้นดึงเชือกที่มัดตัวออก จับเพชฌฆาตไว้และบีบคอจนตาย เสร็จแล้วก็ขอน้ำ เขาเสกคาถาลงไปในน้ำแล้วดื่มไปส่วนหนึ่งที่เหลือใช้ลูบไล้ร่างกาย และเอานิ้วขวาจุ่มลงไปในน้ำมนต์ทำเครื่องหมายลงบนตัวด้านซ้ายใต้ซี่โครงในสยามประเทศถ้าผู้ใดถูกตัดสินให้ตายด้วยคมดาบ ก็จะต้องถูกฟันตรงนั้น ซึ่งไส้จะไหลออกมาอย่างเร็วที่สุด แล้วออกหลวงมงคลก็นอนลงแล้วสั่งให้เพชฌฆาตอีกคนที่ถูกนำตัวมาใหม่ให้ฟันเขา ตรงที่เขาทำเครื่องหมายเอาไว้ ถ้าหากฟันพลาด ออกหลวงมงคลจะบีบคอให้เหมือนกับที่ทำกับเพื่อนเขาคนก่อน เพชฌฆาตฟันดาบลงไป แต่ด้วยความกลัวพลาดจึงทำให้ฟันผิดฟันไปไม่ถึงตาย ออกหลวงมงคลร้องดังลั่นและสั่งให้ฟันตรงหัวใจมิฉะนั้นจะบีบคอเพชฌฆาตนี้เสียอีกคน นี่คือวาระสุดท้ายของออกหลวงมงคลบุคคลผู้น่าเกรงขาม ผู้ทำให้พระเจ้าแผ่นดินและทุกคนในราชตำหนักตกอยู่ในความกลัว วรรณฤทธิ์เข้าอยู่ในกรุงศรีอยุธยาสมัยพระเจ้าปราสาททอง แต่เรื่องกบฏครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่พระเจ้าปราสาททองจะขึ้นครองราชย์แสดงว่านายวันวริศไปเอาเรื่องที่ชาวบ้านเล่ากันมาเขียนเอามาเพื่อให้คนยุโรปอ่าน แต่นายวันวริศจะได้ชื่อว่าเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์ไทย ในยุคที่ผู้บันทึกอยู่ร่วมยุคสมัยก็ตาม แต่เรื่องประเภทนี้ก็แสดงว่านายวันวริศตอกไข่ใส่เรื่องให้ฝรั่งอ่านสนุกสร้างเรตติ้ง เรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหล่านี้เมื่อเล่ากันซ้ำไปซ้ำมาก็เลยทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงได้ อย่างขุนช้างขุนแผนก็เป็นแค่วรรณคดี เรื่องเด่นมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในหนังสือประวัติศาสตร์จังหวัดภูเก็ต ฉบับฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้กล่าวถึงการฝังหลักเมืองไว้ว่า เมื่อท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร ได้ถึงอาสัญกรรมแล้ว พระยาถลางได้เป็นเจ้าเมืองถลาง ได้จัดหาสถานที่เพื่อสร้างเมืองขึ้นใหม่ และได้ตกลงให้สร้างเมืองใหม่ขึ้นที่ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลางในปัจจุบันนี้โดยเรียกว่าบ้านเมืองใหม่ เมื่อจัดหาที่ได้แล้ว จึงได้ประกอบพิธีกรรมขึ้นเพื่อฝังหลักเมือง โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์รวม สามสิบสอง รูป เจริญพระพุทธมนต์อยู่ เจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วจึงให้อำเภอทนายเป่าร้องหาตัวผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมือง การเป่าร้องหาตัวแม่หลักเมืองนี้ได้ประกาศเป่าร้องไปเรื่อยๆ จนตลอดทุกหมู่บ้านว่า ไอ้เจ้ามั่นเจ้าคงอยู่ที่ไหนมาไปประจำที่ ในที่สุดจึงไปได้ผู้หญิงชื่อนางนาค ท้องแก่ประมาณแปดเดือนแล้ว นางนาคได้ขานตอบรับสามครั้งแล้วได้เดินตามหาผู้ประกาศไปขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำแล้วเมื่อไปถึงหลุมที่จะฝังหลักเมือง นางนาคก็กระโดดลงไปในหลุมหลักนั้นทันที ฝาหลุมก็เลื่อนปิด เจ้าพนักงานก็กลบหลุมฝังหลัก เป็นอันเสร็จพิธีฝังหลักเมือง เรื่องนี้ก็ไม่เคยปรากฏในพงศาวดารเมืองภูเก็ต แต่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า เหมือนกับเรื่องราชาธิราช ตอนพระเจ้าฟ้ารั่วสร้างปราสาทและทำพิธีเสาหลักเมือง ซึ่งมีความตอนหนึ่งว่า ครั้นวันฤกษ์พร้อมกันคอยหาฤกษ์และนิมิตกึ่งฤกษ์เวลากลางวัน พอหญิงมีครรภ์คนหนึ่ง เดินมาริมหลุม คนทั้งปวงพร้อมกันว่าได้ฤกษ์แล้วก็ผลักหญิงคนนั้นลงในหลุม จึงยกเอาเสาปราสาทนั้นลงหลุม ตามตำราพระราชพิธีนครฐาน ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงยึดถือในการทำพิธีฝังเสาหลักเมือง กรุงเทพมหานครนั้น มีมาแต่โบราณกาลหลายฉบับ แต่ไม่มีฉบับใดกล่าวว่า ใช้ต้นชื่ออินจันมั่นคง และผู้หญิงท้องมาฝังลงในหลุมอย่างโหดร้ายแบบนี้เลย ตามตำรานั้นกล่าวไว้ว่าให้เอาดินลงทิศทั้งสี่มาปั้นเท่าผลมะตูม สมมุติว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ให้คนถือคนละก้อนยืนอยู่ที่ปากหลุมคนละทิศ เมื่อพราหมณ์ผู้ทำพิธีถามว่าดินแต่ละก้อนนั้นมีคุณประการใด คนที่ถือก้อนธาตุดินก็จะบอกคุณของดินในมือของตน ว่าพระนครนั้นจะมีอายุยืนยาว เป็นที่ประชุมของประชาชนชั่วกัลปวสาน คนถือก้อนธาตุน้ำบอกพระมหากษัตริย์และเสนาอำมาตย์จะเจริญอายุวัฒนะ ประสบสิริวัฒน์มงคลทั้งปวง คนถือก้อนธาตุลม ก็จะบอกว่าการกสิกรรมและพาณิชยการกิจการรุ่งเรือง สมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร ส่วนคนถือก้อนธาตุไฟ ก็บอกว่าเหล่าทหารจะแกล้วกล้า มีเดชเดชาเหนือข้าเหล่าศึก เมื่อจบกล่าวแต่ละคนก็จะโยนก้อนดินลงไปในหลุม ตามด้วยแผ่นศิลายัน แล้วจึงอัญเชิญเสาหลักเมืองลงตั้งแผ่นดินศิลา อัญเชิญเทวดาเข้าประจำรักษาพระนคร ไม่มีการเอาอินจันมั่นคงหรือหญิงสี่หูสี่ตาลงไปฝัง ซึ่งจะเป็นการสะเทือนใจชาวพุทธ และจะไม่เป็นมงคลแก่ชาวพระนครเลย เรื่องที่เอาคนทั้งเป็นไปฝังกับเสาหลักเมืองนี้สันนิษฐานกันได้ว่าน่าจะเป็นนิทานมากกว่า เล่ากันไปเล่ากันมาฟังแล้วสนุกลิเกก็เล่นไว้มาก เลยนึกว่าเป็นเรื่องจริงไป บางท่านก็วิเคราะห์ว่า ในสมัยก่อนเชื่อกันว่าเวลากลางคืนเป็นเวลาที่น่ากลัว ทั้งภูตผีปีศาจและคนร้ายก็จะออกอาละวาด อีกทั้งพวกเล่นไสยศาสตร์ก็จะมีการปล่อยของลองวิญญาณกัน คนโบราณจึงห้ามลูกหลานไว้ว่า ถ้ามีเสียงผิดปกติในเวลากลางคืนก็อย่าไปทัก หรือถ้ามีใครที่ไม่คุ้นเคยเสียงมาเรียกก็อย่าได้ขานรับเป็นอันขาด จะมีภัยเข้าตัว เรื่องอินจันมั่นคงก็คงเป็นอุบายหนึ่ง ด้วยการห่วงใยลูกหลานในเรื่องนี้ก็เป็นได้ เคยได้ยินตอนเด็กๆเหมือนกันว่า ถ้าเกิดมีเสียงเรียกชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นเสียงที่คุ้นเคย หรือไม่คุ้นเคยก็ช่างตอนกลางคืนห้ามขานรับนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ฝันดีค่ะ